อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov โหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมนะครับผม อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น combo สี่ Fallen สี่ Element นะครับ แล้วก็จะมี น่าจะเป็น สาม Mage แล้วก็ หนึ่ง สอง Berserker นะ เพราะต้องใช้ไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเกมมาก็ได้เป็นบัตร เพิ่มดาวนะครับ โอเค ได้บัตรดาว โอ้โห ไอเทมไม่ค่อยดีนะครับ โล่ขาวจั๊วเลย ตัวไม่มีเนาะ มีแค่แก๊กตัวเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเล่นเป็นโลนะคะ ช่วงนี้ผมก็ติดเล่นโลเหมือนกันนะครับ จะได้เจอตัวดีๆเนาะ คอมโบนี้มันเป็นคอมโบที่สามารถชูสู้กับบีดได้ดีนะครับ ถ้าไอเทมดีๆเนี่ย โอ้โห ชนะได้เลย ม้าตัวเดียวก็แบกได้แล้วนะ ตอนนี้เราก็รอนะครับ รอไปก่อน เพราะว่าจบตัวนี้ก็เราก็ สามสิบ เหรียญแล้ว น่าจะสามประมาณ สามสิบเอ็ด นะครับ จบแค่ turn ที่สอง โอเค สามสิบสอง เหรียญ อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน ซื้อดาซี่ได้หรือเปล่านะครับ อืม ซื้อได้นะ เพราะว่าเขาเล่นไม่ได้โลสักคนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมยังไม่ซื้อดีกว่าเนาะ เดี๋ยวรอไปก่อนนะ เน้นอัพเวลไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะซื้อประมาณหลังจาก wave turn ที่ห้าแล้วกันนะครับ turn ที่ห้าเราถึงจะสู้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะรวยนิดนึง ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเล่นเป็นโลเนาะ หลังจากห้าถ้ามีตัวออกค่อยเล่นก็ได้ แต่มันก็จะเจ็บนิดนึงนะครับ แต่ late game เราโหดแน่นอนเชื่อผมนะ มีแก๊กนะครับ มีแก๊กตัวเดียว น่าสนอยู่ ผม อัพเวลไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปซื้อตอน turn ที่ห้าแล้วกันนะ เพราะว่า turn ที่ห้าต้องสู้กับคลิปนะครับ โอ้โห ลบแปดเลยเหรอวะ เยอะเกิน เพราะว่า item เราก็ไม่ดีด้วยเนาะ Shield of Loss นะครับ ไม่ดีเลย combo เรามันต้องใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห ตัวไม่มีเลย เดี๋ยวอัพขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวซื้อ carry ไว้หมดเลย เดี๋ยวปั่นรอบนึงแล้วกันนะครับ สามตัวไหวไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน ซื้อแม็ก อืม ผมไม่ปั่นนะครับ คิดอยู่นะว่าจะปั่นดีไหม บางทีก็น่าจะมีตัวออกดีเหมือนกันนะ มีความลังเลนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูเว็บ โอ้โห ไอเทมดีแล้ว มีโอฟนะครับ เอามาใจนะ แต่ไอเทมไม่ดีนะ มีซิลอยู่ ซิลว่ะ โอ้โห ช้าง อืม ผมน่าจะซื้อซิลมาด้วยนะเมื่อกี้ อันนี้ผมพลาดนะครับ ผม ถ้าผมได้ซิลมาก็น่าจะดีนะ เมื่อสักครู่นะครับ อันนี้พลาดลืมหยิบซิล โอเค ไม่เป็นไรแล้วกัน ถือว่าผมพลาดเนาะนิดนึง ตอนนี้ผมก็เล่นเป็นสอง carry นะ สอง carry แล้วก็สอง gunner น่าจะสู้เขาไม่ได้นะครับ เฮ้ยแต่ตัวเราหกตัวนะ โอ้สู้ไม่ได้แล้วสามดาวเลย คนเนี้ย อืม น่าจะตัดได้ตัวหนึ่ง สองตัวไหม เวนน่าจะตีไม่ตายนะตัวนั้น เฮ้ย แต่ตัวสามดาวน่าจะตายนะครับ โอ้โห มีตายเกิด โอ้โห ตัวนั้นเกือบตายว่ะ โอ้โห น่าจะได้ โอ้โห เจ็บว่ะ ตัดเพ เพหน้าไม่ได้นะครับ มา เดี๋ยวมันรอดูไอเทม ไก่อา โบเคนนะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็นโบเคนแล้วกันเนาะ ให้แม็กไปก่อน เดี๋ยวต้องหาตัวเล่นนะครับ เพราะว่าผมพลาด พลาดจริงๆ เฮ้ยเทล เดี๋ยวหยิบสองเลย คอมโบมันจะได้ครบ อ่ะ ลัมเบอร์มา น่าจะพอได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าเทลน่าจะได้สตันเลยเนาะ เพราะว่ามีคิกซี่นะครับ โอเค ลงประมาณนี้น่าจะไหว สู้ได้อยู่มั้ง โอ้โห ไม่แน่ว่ะ ไม่ได้ก็น่าจะตัดได้เยอะเหมือนกันนะครับ อืม โอเค ตัดได้สองตัวก็ ยังดีนะ ดีกว่าตัดไม่ได้เลยนะครับ อื้อหือ เจ็บนะเนี่ย ลบสิบเลย ถ้าใครจะเล่นแบบนี้มันก็จะเสี่ยงช่วง ต้นเกมนะครับ ถ้าแบบเราไม่มีตัวจริงๆเนี่ย คือแตกแปดแน่นอน แต่ตัวมันออก ถ้าออกดีหน่อยก็ รอดไปนะครับ ไม่น่าจะแตกแปดหรอก โอเค เดี๋ยวเอาโบเคนให้ฟลอเรนติโน่นะครับ เดี๋ยวสลับ มานี่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจัดแบบนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผม อัพก่อน จะเจ็ดแล้ว โอเค น่าจะได้เจ็ดว่ะ โอ้โห สามดาวเร็วจังแรดตัวเนี้ย โอเค รอบหน้าเดี๋ยว อัพเป็นเจ็ดแล้วกัน เฮ้ย อย่าบอกนะชนะรอบนี้ ไม่แน่นะครับ รอบนี้น่าจะชนะได้ เฮ้ย ไฮยาเตะมันถึกจังวะ ผมว่า โอ้โห สู้ไม่ได้นะครับ โอเค ไอเทมเขายัดให้ไฮยาเตะหมดเลย โอ้ อย่างเศร้า โอ้โห ตัวไม่ออกด้วย พอเราตั้งใจมาเล่นคอมโบนี้มัน ออกยากออกเย็นแท้ ไปเวลเจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นเวลแปดเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องช้าเนาะ เดี๋ยวถ้าขึ้นเวลแปดได้ก็ น่าจะสบายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปั่นหาตัวเรื่อยๆ พอขึ้นเวลแปดแล้ว โอ้โห สตันไม่โดนเทล เศร้าเลย กินลาบเลยมึง เรียบร้อยตีเขาตายเองอะ เทลอะ โอ้โห เทลตีเขาตายเองนะครับ ตีเขาเราตายเอง เจอนอร์แมน ยากเหมือนกันนะครับ ตัวไม่ค่อยออก โอเค แก๊กมาแล้ว เฮ้ย แอสเซนกา เทล แก๊ก เทลมาอีกตัวหนึ่งนะ
Time has come for me to return.
ผมซื้อไว้แล้วกัน เผื่อได้สองดาวมัน โอ้โห ตอนนี้คือคือ รอบที่สิบเองนะครับ ถ้าได้สองดาวน่าจะ เอาเรื่องนะ แบกได้เลยนะครับ ตัวแบก ตัวแบกที่น่าเล่นก็จะมีเทลนะครับ แล้วก็ม้า อีกตัวก็น่าจะเป็นยอนนะ ตัวแบก พอแบกได้นะครับ แต่ต้องสองดาวนะ ถ้าดาวเดียวก็ไม่แนะนำให้เล่น มันไม่ค่อยแบก มันไม่เก่งเท่าไหร่ ดาวเดียว ตอนนี้เลือดผมเหลือ สี่สิบเจ็ด เลยนะ เลยครึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ ช้างสองดาวแล้ว เดี๋ยวเอา อาดูอิน ลัมเบอร์ อาดูอินสองดาว เดี๋ยวต้องใช้แวนไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าแวน ไม่มีตัว อุตส่าห์จะเสี่ยงดูว่าจะมีตัว เฮ้ย โอเมนนะครับ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน อันนี้น่าสนนะ โอเมน ตัวหลักที่เราจะเล่นนะครับ สวย ได้สตันอยู่นะ เหมือนตานี้ผมจะเจ็บ เจ็บเหมือนกันนะครับ ยังไม่ชนะเลยนะ อย่าบอกนะมาชนะรอบนี้ เฮ้ย น่าจะชนะนะครับรอบนี้ เทลสตันแล้ว โอเค รอบนี้ชนะได้เฉยเลย โอเค เขาลบสิบสองนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นสมุดเขียวแล้วกัน ออฟมาใจ ตัดเลือดแล้วกันนะครับ โอเค ว่าจะเอาสมุดเขียวแต่มีออฟแล้วนะครับ โอเค ผมกลัวไม่มีตัดเลือดนะ มา Fallen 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 เฮ้ย สวยนะเนี่ย มาสองตัวเลย Fallen ขายไป อัพขึ้นอีกกระดานหนึ่งแล้วกัน อืม ฝั่งนี้แหละ ให้เทลได้ยิงนะครับ อุ้ย โอ้ย ไอ้เหี้ย เขาสลับเทลผมเหมือนกันนะ โอ้โห อันนี้พลาดนะครับ เจริญเลย คนไหนเนี่ย โอ้โห คนเดิมอีกแล้ว คนนี้ตกผมบ่อยนะเนี่ย สิบสี่ โอ้โห เจอกันบ่อยเกินคนนี้ หกนอร์แมนแล้วด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้นี่หว่า หกนอร์แมนคนสุดท้าย อันนี้เขาเผาอะไรวะเนี่ย เล่นคล้ายๆเราเลยนะ เหมือน เหมือนจะโลเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่นะครับ เขาเล่นต้นเกมมาเลยนะ อือ ตัวหายากเกินเดี๋ยว ต้องขึ้นเวลแปดแล้วแหละครับ เดี๋ยวรอรอบนี้ก่อน ถ้าเวลแปดได้เดี๋ยวผมจะปั่นหาตัวให้เจอนะครับ ยังไงก็ต้องให้ครบอันใดอันหนึ่งนะ Element หรือ Fallen ก็ได้นะครับ แต่ผมว่า Fallen มันโหดกว่า Element นะคนที่หนึ่งเขาหกบีดแล้วนะครับ สวย เทล สตันยอนนะครับ โอ้โห ได้ฮิวเฉยเลย อืม ถ้าเอาตัดเลือดให้เทลจะดีไหม โอ้โห เหลือสามตัวเลยเหรอ เหมือนจะแตกแปดแล้วเนี่ย เหลือแค่ยี่สิบสามนะครับตอนนี้ผมยัดไอเทมให้ช้างหมดเลยนะ เพราะว่าไม่มีตัวไหนที่น่าแบกได้นะครับ โอเค แก๊กมาสองดาวเฉยเลย ไม่มีจริงเหรอ โอ้โห เอาเจอคนเดิมอีกแล้ว อันนี้ก็เกิน เจอกันบ่อยจริงๆ ตบผมอีกคนเนี้ย โอ้โห เรียบร้อย จะแตกแปดปะเนี่ย โอ้โห เหลือสิบเอ็ด เกินละ ผมยอมแล้วครับ ชิบหายเลย เพิ่งจะรอบที่สิบห้า ผมจะแตกแปดแล้ว โอ้ย สองดาว มานาคอต เดี๋ยวนี้ต้อง เดี๋ยว สีนี้ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องการเพต้านะครับ ไม่มีเพต้าเนาะ ครบก็จริงนะครับ แต่ไม่มีเพต้านะ อันนี้ผมก็ลืม ลืมซื้อซิลนะครับ อิลิเมนต์ก็ขาดซิล เฮ้ย โอเค ได้อยู่ มา โอเมนสองดาวมันน่าจะพอถึกยืนยืนนานๆได้อยู่นะครับ โอเค ได้ตายเกิด อืม เฮ้ย โอเค แอสเซนก้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเมน โอเค สวยเลยม้า ม้าดา ม้ามา ม้ามา ม้ามาแล้ว สองดาวนะครับ โบเคน แล้วก็เดี๋ยว อืม ผมเอาอะไรดีวะ สองอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ รอบเมื่อกี้ผมน่าจะลืมซื้อซิลนะ เพราะว่าผมเห็นซิลอยู่ ผมพลาดหลายรอบนะเนี่ย แตกแปดปะวันเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย ช้างยังยืนนานนะครับ มา ม้าผมยังอยู่คุณ ก็มาดีครับ เอ้ย แต่เลือดมันลดเท่าๆกันเลยนะเนี่ย เพราะว่าเห็นบีดแค่บ้านเดียวนะครับ อืม เดี๋ยวเอาตัดเลือดให้ม้าดีกว่า เพราะว่าม้ามันก็ตีวงกว้างเหมือนกันนะครับ อืม เดี๋ยวเอาเป็นบัตรแอด บัตรแอดน่าสนใจนะ เดี๋ยวเอาบัตรแอดให้ม้า เอาโบเคนให้ ให้โอเมน โอเค อันนี้ได้ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ถ้าเจอบัตรแอดเนาะ แล้วเราเล่นม้าในคอมโบนี้ก็น่าจะใช้บัตรแอดดีกว่า เฮ้ย เทลสองดาวครับ มา อย่างนี้ก็สวยดิ ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกนะครับ คือผมปั่นหาตัวอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวผมจะลงเป็นสี่ Fallen แล้ว กระโดดไปสวยเลย อืม คอมโบน่าสนมาก เห็นไหมครับทุกคน โดด โอเค น่าจะจบได้อยู่ ยอนน่าจะตีไม่เข้าแล้ว สวยครับ ขี้แตกด้วย ตอนนี้จะบอกว่าม้าแบกจริงๆนะ ถึงม้าสองดาวเนี่ยแบกมากนะครับ ตอนนี้คอมโบเราไม่มีอะไรโหดเลยเนาะ คือมันไม่โหดเลยแล้วกันนะครับ โอเค เพต้ามาแล้ว เดี๋ยวขายอดูอิน นะขอลงไปก่อน ซื้อเพต้านะครับ คลิกซี่ออกไป อืม เดี๋ยวผมต้องจัดใหม่อีกรอบนะครับ เพต้าขอแค่ได้ skill ครั้งเดียวก็พอละ เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับ เดี๋ยวผม อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ได้อยู่นะ มา โอ้โห สวยเลย ผมทีแรกผมว่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ แต่เปลี่ยนสวยมากตอนเนี้ย อือหือ ไม่ น่าจะเอา ไม่ได้ว่ะ ถ้าผมเอาโอฟ โอฟมาให้ ออฟมาใจนะครับ ถ้ามาให้เพต้า ช้างก็ไม่ได้ skill นะ เดี๋ยว เดี๋ยวโดน stun กันหมดนะครับ ไม่เอา เพราะว่าถ้าเปิดมาช้าง skill เนี่ยมันไม่โดน stun เทลนะครับ โอเค ตอนนี้ถือว่าเรายืนมาดีนะครับ ก็พอได้อยู่ สำหรับตัวเรามีแค่สี่ Fallen เฮ้ย สองดาวเลยอะ เอาเรื่องจัดว่ะ อืม อยากได้โอฟแล้วเนี่ย สองดาวแล้วอะ โอเค ผมยัดเลยแล้วกัน ไม่มีทางเลือกแล้วนะครับ แต่เราต้องเอาจริงๆ ม้า อ่า ม้าน่าจะกระ เฮ้ย กระโดดสวยนะม้าจังหวะนี้ โอ้โห อย่างแจ่มผมบอกเลย เพต้าก็ปาดสุดยอดนะ โดนสามตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งตีม้าผม ให้ม้าผมได้โดดก่อน อ่ะ ตบได้เฉย เป็นไงครับ ลบเยอะด้วยนะคนนี้ ตอนนี้คือสูสีกันมากครับ ผมมีโอกาสติด top เหมือนกันนะเนี่ย ถึงแม้จะ combo อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอสี่ element เนาะ ถ้าสี่ element มาน่าจะตบได้หมดนะเนี่ย แต่ผมพลาดไปสองรอบนะครับ เจอซิลเนาะ เฮ้ย เจ็ดตัวว่ะ เฮ้ย ยังไม่เอา จะหาแก๊ก ขาดซิล เออ มา มาอีก เทลมาอีก ซิลไปไหน เฮ้ย สองดาวแล้วว่ะ เอ้ย สามดาวนะครับ ไม่ใช่สองดาว <laughs> สามดาวนะ โอเค โอ้ พูดก็พูดผิดแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ก็ turn ที่ยี่สิบนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่หกคนสุดท้ายละ แต่ item เราก็มีพลังงานมีแค่อันเดียวนะ มีแค่โอฟอันเดียวเลย item ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีแค่โบเคนนะครับ ที่ดีเนาะ มีแค่สองอย่างแค่นั้นแหละ ไอตัวโบเคนเนี่ย ถ้าเราดึงดีๆ มัน มันก็ทำ เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ถ้าดึงดีคือจบ ดึงได้ carry ตัวแบกของเขาอะ จบเลย
My true name. I dare you.
อืม เคียว เคียวให้ใครวะเนี่ย ให้เทลแล้วกันนะครับ เออ โอเมนเหรอ ไม่ดีนะ ให้เทลดีกว่า ช้าง ผมจะซื้อเลยดีไหมครับ เพราะว่าถ้าผมซื้อเลยมันจะขาดแค่หนึ่งนะ ผมกลัวผมไม่ชนะนะครับ เดี๋ยวผมลุ้นรอบนี้ถ้าผมชนะได้ก็ เดี๋ยวได้ซื้อ มาเจอกันบ่อยเกินแล้วคนเนี้ย ผมจำได้แล้ว มาใครจะตบใครตาเนี้ย ผมว่าสู้ผมไม่ได้ว่ะ เอาดิ ปาดไปทีนึง สวย มาได้โดดจบแล้ว ม้าผมยังไงก็กินขาดนะครับ เหลือตายเกิดอีกด้วย เพราะว่าคนนี้เขาตบผมมาสามรอบมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ สามสี่ รอบอะ เกือบแตกอะ เกือบแตกแปดนะผมอะ มา อันนี้แหละ โอบให้ช้างไป เนี่ย ก่อสะท้อนก็ให้ช้างไป ยัดให้ช้างหมดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวลืมซื้อนะ กดมาซื้อก่อน ขี้ลืมอยู่นะครับ เพราะว่าเจอ เจออะไรนะ เจอซิล เจอซิลประมาณกี่รอบอะ สองรอบนะครับ ลืมซื้อทั้งสองรอบเลย อ่ะ ดีแลกมาละ อืม ตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมล็อกไว้แล้วก็ เฮ้ย สลับใครมาวะเนี่ย โอ้โห ไม่สลับเพต้าวะ สวย ตีฝั่งโน้น เฮ้ย ยอนไม่ตายวะ เหี้ยยอนสามดาวด้วย ชิบหายแล้ว ม้าตาย เฮ้ย อ๋อ ช้างถึกนะครับ โอ้โห ถ้าไม่ได้ช้างเมื่อกี้นะ คือช้างถึกนะครับ แล้วก็มีเกาะสะท้อนให้ช้าง ยอนตีตัวเองตาย ถือว่าดวงดีนะ รอบ รอบนี้ เรา ถ้าเราดึงดีๆเมื่อกี้ ถ้าดึงได้เพต้าจบเลย หรือ หรือดึงยอนนะครับ แต่มันดึงยากยอน ต้อง โห ถ้าเอาม้าสลับไปนะ ม้าก็ขี้แตกครับ ผมบอกเลย ม้ายังไงก็ตายเมื่อกี้
The time has come for me.
เดี๋ยวหาซิลอีกตัวหนึ่งนะครับ อืม เพต้า โอ้โห ซิลเจอแล้ว เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน อืม ถ้าเอาซิลออก ผมต้องขึ้นเวลเก้านะครับ อืม น่าจะพอได้อยู่ โอ้โห เหลือสามคนแล้วนี่ เฮ้ย เกิน ชิบหายเลย โอ้โห น่าจะจบแค่นี้อ่ะ โดนหลับเพต้า โอ้โห เรียบร้อยเลย เสียดายว่ะ อื้อหือ สู้มาขนาดนี้แล้ว โดนหลับเพต้าเรียบร้อยเลยครับทุกคน อันนี้ผมได้แค่สี่ Fallen นะ โอ้โห ผมทำคอมโบยังไม่เต็มเลย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะได้ที่สามแหละ เดี๋ยวผมก็จะลงแค่ Fallen แล้วกันนะครับ น่าจะได้ลงแค่คอมโบ Fallen เนาะ เดี๋ยวผมมาทำให้ดูใหม่แล้วกัน ในคลิปหน้านะครับ สำหรับตัวสี่ Fallen สี่ Element แล้วก็น่าจะเป็นสาม สาม Mage แล้วก็หนึ่ง สอง สอง Berserker นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็อยากให้ผมทำ combo อะไร ตอนนี้ผมไม่มีใครคอมเมนต์แล้วแหละนะ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ